ผมนี่มากมักของดิบกินของดิบมาตั้งแต่น้อยๆคันได้กินของดิบแล้วมีแห้งขนาด
เออ กินหยัง
กินนม
เมากินนมแล้วมีแห้ง
ว้ายกินนมนี่มีแห้งตัว
โอ้ยว่าบ่นมมาที่กินดอกข่อยได้ใบซื่อๆข่อยก็มีแห้ง
ฮ่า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 
นมอยู่ในตู้แช
เออเอ่อมันสิมีแห้งได้จังได
มันมา
มันเย็น
อ๋อ
จับปั๊บโอ้ย
เออ
ห้วยแม่นแม่นบ่ไอ้
โอ้ยต้องกินไปน้ำดูดไปน้ำบีบไปน้ำนี่
เออ เอาปะเออ
บีบยังเลย
มันเป็นกล้องสี่เหลี่ยมไหมวะล่ะ
เออเอา
บุบับบุบับ
เออเออนั่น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 
เที่ยวสุดท้ายอีลิตะแคงใส่กระคักจ้อ
เออเออปะจะเออจอก
ถิ่มไว้
ไป
ยืดข้อน้ำเหมือนตัว
ยืดเท่ยัง
เอออยู่ที่
จันมันบ่ถือขยะทางขยะทางขยะรอง้รับนะยังมัน
โอ
อ๋อ
เรียราด
บ้านเมืองสิเลอะเทอะ
เอาสิบ่ลวกเลยบ่
ยาไปลวกยาไปลวกแต่สูบยามาใกล้ข่อยยังสั่ง
เออ
ดิบล้วนล้วนเลยไอ้
เป็นจังเป็นเห็นงัวกินยาอยู่สิคืนน้ำลายใส่สิ
อ่าน
ห่วย
พูดน่ะ
ใจข่อยเนี่ยครับว่าจากอายคนแน่ข่อยจากบีบบังหน้าหวดสันหลังมันนะตีเขามันออกจุงเขาเมดโตเลยอมไว้คือจังอมห้อนนอนตื่นขึ้นก็โอ้ยสมงัวโอ้ยสมงัวอยู่หัน
โอ้ย
บ่อยหัวมันยาน้ำก้นดอก
เป็นหยัง
เกิดขามันตาไล่เลยเห็นข่อยว่าเป็นงัวนี่
อืม
บีบบังหน้าหาดหลังข่อยแต่ละก็เลือดข่อยจะโอ้ยแล้วเลยแหละข่อย
มันสิเลือดวิดบ่
ก็สิบ่วิดแล้วเกินปากว่าไก่ปากมันสิมันขาข่อยกันซะ
เว้ย
เมียข่อยมาเห็นก็สิหุ้ยมันคือตีนผัวกูเด้ท่าน
เอ้ยสิจื้อได้หัวตีนบ่น่ะบ่
หวยเพียงสิจื้อบ่ได้นี่แม่นโพดไอ้ตุ้มมองลอกๆเลย
บ่ได้
เฮ้ยเศร้าเว้าตายมาเนี่ยจะมันจำได้ครับ
เออ
จักจำได้บ่ได้แล้วไปฟ้อนแห่กฐินซับประกอบว่าผิดพุ่นเลย
พูด นั่นอ๋อ
ฟ้อนกลางหมู่หยาบหยาบอยู่เดประกอบใต้ดิรับตาอยู่ที่
เออ เออเออเออ
เปาะพุ่นจังถือเลย
เออถือกเลยโอ้ยมักของดิบเราบอกไปตัวตีบตัวแดนแจวจุขมขมจิ้มแจวเพียเพิ่นมักแท้ๆตัว
ที่ จำจุ เออ
ห้วยข่อยเว้านี่บ่มีเพียตัว
อ๋อมันยังได้จิ้มขมขม
งอให้จูบพุ่นเด้
เอาเอา
โอ้ย
โอ้ยกุ้มใจ ไม่มีอะไรสักอย่าง เพื่อนเขามีสตางค์ ซื้อรถซื้อรา เราอยากจะซื้อ แต่ไม่มีปัญญา จะจะซื้อน้ำปลา ก็ทักหน้าทักหลังงัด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 
มันยังไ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 ง
เป่าแค้นฝรั่ง
เอาไปใช้แล้วบัดนี้
แต่ยังใช้ของเสียอีกตัว
อ๋อ
ห้องใต้เลย
เอาเอาเหรอเว้ย
กุ้มใจ
เออแน่
จะทำยังไงดีเรา ทำยังไงเนาะเรา
เอา
จึงจะมีความหวังแจ๊ก ซื้อหวยซื้อเบอร์แจ๊ก ไม่เคยเจอจังจังแจ๊ก เสียดออกข้างข้างแจ๊ก จนกระทั่งหมดตัวแจ๊ดแจ๊ดอ่อนอกอ่อนใจยัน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 จะทำอะไรกันดียัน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 หายกลุ้มสักที มีแต่เรื่องมัวมัว กระโดดสะพาน ใต้นั้นก็กลัว เป็นห่วงครอบครัว ห่วงลูกน้อยๆแกว่งแกว่งแกว่ง โอ้ยกลุ้มใจ
โอ้ยกุ้มใจ
ไปเดี๋ยวผู้บวงอยู่เสีย
ห้องละยังนี่
ห้องเหรอ
เอาข่อยถาฟังได้เยอะนี่
เอาจะว่าข่อยสวดมนต์นะจิว่าหัน โอ้ยตั้งพ่อเป็นโบราณก็ดอก
เพ่งห้องแล้วบ่นี่
เออ
เอาข่อยว่าแม่นเว้า
โอ้ย
ห้องเพลงแล้ว
เออ
มันมันคือสำบายแต่เพลงจะได้บ่ได้แต่งอย่างรู้เปล่าไปโหลดตัวนี้
ไม่คิดพ่อไหนก็บอกไปเลยเลยนี่
ก็เป็นเพลงเก็บห้าร้อย
อืม พูดเลย
บาทนั่นบ่มันคือสำบายแต่ห่วยคันมันดีปานนั้นนี่น้อง
จัง
ข่อยกับเจ้าพักกันไปซะเปียงสั่น
ไปใส่
ใส่เป็นตาดับเอาไปหาห้องไปหาเว้านี่แล้ว
โอ้ย เว้นแต่ดำผ้าก็ไปนั่งใจข้อสะพานบอก
เออนั่นละมันสบายเด้บ่ต้องมาหลายคนปานนี้เออสั่นลองเฮ็ดเบิ่งเดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าเว้าเด้อให้เขาเล่นดนตรีให้ข่อยสิออกไปขายตั๋วห้าร้อยเลยเตี้ยเตี้ยเล่นดนตรีทิ้งน้องเว้าเออ
อืม เล่นแน่บ่เจ้า
<laughs> เอาแบบบ่ต้องแต่งเพลง <laughs> นี่ นี่
เอาช่วยกันหน่อย โอ้ย ได้แต่โอยได้แต่โอย ทำอะไรไม่เป็นได้แต่โอยได้แต่โอย เงินทองไม่มีอยากจะขี่รถเก๋งโอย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้องเพลงไม่เก่งก็อยากจะดังเนาะโอย
ก็อยากจะดังเนาะโอ้ย
มอง ได้แต่มองได้แต่มอง
ได้แต่มองได้แต่มอง
เห็นคนงามงามได้แต่มองได้แต่มอง
ได้แต่มองได้แต่มอง
ไม่มีปัญญาจะบอกคำว่ารักเขาเพราะไม่มีเงินทอง
โอ้ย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 
เห็นขาเห็นน่องได้แต่ร้องโอยโอย
ได้แต่ร้องโอ้ยโอ้ย
กลุ้มใจได้แต่โอ เมื่อไรเนาะ จะสมหวังเนาะโอ โอ้ย ได้แต่โอยได้แต่โอย
โอ้ย
ซื้อหวยใต้ดินมีแต่กินเนาะโอ
มีแต่กินเนาะโอ้ย
เกิดมาเป็นคนชอบคนจริงๆโอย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก้องไม่พ้นโอยโอยโอยกลุ้มใจ
โอ้ยโอ้ยกลุ้มใจ
ช่วยอันนะ
นี่น้องเบิ่งแอวอยู่เบา ไม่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 
ตายตายตายบ่ยังหรอกโอ้ยคนมีใครหัวเลย
ไม่ เป็นอย่างน้อให้นี่น้อ
สงสัยว่าเทียนบอดได้เนี่ย
เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เป็นอย่างน้อให้นี่
เทียนบอดเทียนบอด
หา
เทียนบอด
หัวเทียนบอด อันขอเวลาอันขัดหัวเทียนก็ได้ครับเด้อ ไว้ไฟช็อตข่อย ไฟมาแล้วที่สนี่ โอ้ อันเกือบเกือบไฟบ่มาอันขอเวลาผายปอดเลยนะครับเด้อปอดสูบฉีดล่มบ่ทัน โอ้ยเกือบปัวบ่ท่าน
เด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึง
ใจเย็นๆมันบ่ทันหอดให้เขาไหว้คู่ซะก่อน
เดี๋ยวมันฆ่ายังอยู่จะสิบ่หอดเดียวนี่
เขาระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
โอ้ยจะไปบ่ายยังน้อบ่เป็นนักมวยไหม
เอา
ห่วย
โอ้ยเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึงเลยนะ ดึงรถ
เชื่อไหม
นี่นี่นี่ นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการ เสียงพิณทองใสทับถนนโอ้ย ค่อยๆตายไปนะ
มันมวนแหมพ่อใหญ่
ล่ำซิ่งก็ต้องแซวตัว แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโทนะครับไม่โตนะครับขอบางย่างปากผู้น้ำนองไปทิ้งห้องแดนในปะหูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หูกันบ่ ลูกเก่งเกินกันครับ
หัวหน้ามีเหตุมีผล
ให้เขาหยุดเฮ็ดจัง
บ้าที่
โอ้
ให้รางวัล
ให้รางวัล
พ่อหยุดอยู่ดอกสัน
เฮ้ยเบาๆด้วย โอ้ย
มันมวนมันอดบ่ได้ถ้าพอ
กูได้วื้อขึ้นมานี่ห่วย
ให้มวนน้ำแน่
อ่ะหมู
แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโทนะครับไม่โตนะครับขอบางย่างไปผู้น้ำนองไปถึงห้องแดนในปะหูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หู
โอ้ยกินนอนแม่เฒ่าเนี่ย
ลูกเก่งเกินกันขาดเป็นตอนผู้พาสูงอันโลสารเซสารผู้สันผู้ตันนาภาษาตันปองตันปองตันปองเด้อรังเด้อเด้อรัง
โอ้ยกูอดมาได้ละเด้อ นี่นะที่แม่เฒ่ามากๆเลย
มันหนักอกหนักใจ
หัวหน้าครับ หัวหน้าไปใส่
เขาก็ว่าหนีกันตัว ซี่นาสิคาสิแกงเขาสู้เจ้าเฝ้าหนีไปใส่เด้อหรอวะสัน
เอากระยานเขาหนีเอามานั่ง
เอาไปยังไงนี่ มานั่งให้ยัง
นั่งฟังหมอลำ
เฮ้ย
ลำดีมากไอ้หนู
อ๋อให้เงิน
ตั้ง
ตั้ง
แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโทนะครับไม่โตนะครับขอบางย่างไปผู้น้ำนองไปถึงห้องแดนในบางหูหอมหูหอมหูหอมเด้อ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 
เงินทองของหายาก เจอเศรษฐีแนบแล้วก็ไม่ยากเลย
โอ้ยมันคือจังแจกเร่งถือว่าอะไรแจกเงิน เมื่อ ก่อนมืองานซะเนาะกูวัน
แล้วกานีแม่เอ้ยแม่จากก้าวกาปากก่อนสีโทนะข้าไม่โตนะกะละหอปากงานปากผู้รำนองโตรังดูเด้อเด้อรัง
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
หมดกับนี่คักๆเงิน เกิดค่าเงินหมดจะมีปัญหาเลยบัด หอดมือล่ำนี่ดีล่ำแล้วๆบ่มีเงินให้หมอลำปฏิตักเขาในเราแล้วเนาะให้หมอลำบัด
เด้อรังดูเด้อเด้อรังดู
หยุด กูอดมาได้แล้วเอาเงินกูขึ้นมา
เอามาหยัดเงินเธอยังอ่ะ
เงินเขาจะได้เงินกู
เอาให้เขาแล้วก็เป็นของเขาบ่แม่นบ่
ให้โยมันล่ำก่อนเจ้าตายเป็นวานยังเลยพวกขึ้นจะวับกันเด้อนั่งเด้อรถแสดงว่าเจตนาสีต้มกัน
เล่นประเด็กน้อย
อย่าดีกลัวกูหูท่านนะอย่าอย่าเล่นกับไฟ